สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้คุณนุ่นจะมาแนะนำใบงานเสริมทักษะ การเรียนการสอนแบบ on hand นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ค่ะ อาหารดีมีประโยชน์นะคะ เรามาเริ่มกันที่ใบงานแรกเลยค่ะ ค่ะ ใบงานที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่ค่ะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขตามรอยประและระบายสีภาพอาหารหลัก 5 หมู่ให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ วิธีการก็คือเราให้เด็กนะคะ เขียนตามรอยประตัวเลขตรงนี้นะคะ อาหารหมู่ที่ 1 นะคะ อาหารหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 นะคะ เขียนตามรอยประลงไปให้ครบนะคะ จากนั้นก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ประเมินผลงานให้คุณครูด้วยนะคะ ใบงานที่ 2 ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของรสชาติของอาหารนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบภาพอาหารที่มีรสชาติคล้ายกับรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ภาพที่เขากำหนดก็จะมีมะนาว น้ำตาล เกลือนะคะ แล้วก็มะระ รสชาติของอาหารก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รสชาตินะคะ เปรี้ยว หวาน เค็ม แล้วก็ขมนะคะ อันนี้เป็นภาพต้นแบบมะนาว มะนาวมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาให้เด็กวงกลมอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวที่อยู่ในข้อเดียวกันกับมะนาว โดนัทกับมะขาม อันไหนเปรี้ยวคะ เราก็ถามเขานะคะ อันไหนที่มีรสชาติเปรี้ยวก็จะต้องเป็นอะไรคะ มะขาม เราก็ให้เด็กวงกลมรูปมะขามมาแบบนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกันค่ะ อะไรที่มีรสชาติหวานนะคะ เราก็วงกลมมาให้เด็กวงกลมนะคะ ต่อไปค่ะ ใบงานต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของสุขนิสัยและมารยาทในการรับประทานอาหาร ก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพเด็กคนนี้ที่กำลังรับประทานอาหารให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของวิธีการประกอบอาหาร คำชี้แจงนะคะ ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพอุปกรณ์ในการทำอาหารให้ตรงกับภาพอาหารที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นภาพอุปกรณ์ในการทำอาหารอย่างเช่นหวดนะคะ ตะแกรงย่าง ฝั่งนี้จะเป็นอาหารที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่างเช่นข้าวสวยไข่ดาวนะคะ บาร์บีคิว ข้าวเหนียว ไก่ตุ๋นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นหวดแล้วก็หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็ควรจะไปคู่กับอะไรคะ อาหารที่ทำเสร็จแล้วก็ควรจะเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะ เราก็ให้เด็กนะคะเนี่ยลากเส้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปอันที่2นะคะ ตะแกรงสำหรับปิ้งย่างก็น่าจะคู่กับอะไรนะคะ เราก็ให้เด็กโยงมาจับคู่ให้ถูกนะคะ ต่อมาใบงานต่อมาค่ะเป็นเรื่องของประโยชน์ของอาหารคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นในนี้จะมีอาหารอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าให้นักเรียนเลือกระบายเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นอันไหนมีประโยชน์แอปเปิลนะคะกินเข้าไปแล้วมีประโยชน์ไหมนะคะมีประโยชน์เราก็ระบายให้เด็กระบายนะคะนี่ระบายนะคะระบายให้สวยงามกว่าครูนุ่นเลยนะคะระบายนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยนะคะต่อไปแฮมเบอร์เกอร์มีประโยชน์ไหมนะคะถ้ามีประโยชน์ก็ระบายไม่มีประโยชน์ก็ไม่ระบายอันนี้เป็นข้าวนะคะพิซซ่าไส้กรอกอันนี้เป็นคุกกี้ค่ะไก่ปลาแล้วก็ขนมเค้กนะคะระบายเฉพาะภาพที่มีประโยชน์ค่ะ ต่อมานะคะอันนี้นะคะจะเป็นใบงานเสริมขึ้นมานะคะเรียนรู้พยัญชนะขอไข่ก็คือให้เด็กเขียนนะคะตามรอยประตัวขอไข่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ3ช่องนี้ให้เด็กเขียนเองอันนี้เหมือนกันค่ะให้นักเรียนนะคะอ่านออกเสียงนะคะแล้วก็วงกลมคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวขอไข่นะคะอย่างเช่นคาคันนะคะแล้วก็วงให้เด็กวงกลมนะคะต่อมาอันนี้เป็นเรื่องของจำนวนตัวเลขเลข1ค่ะให้เด็กเขียนตามรอยประนะคะใบงานสุดท้ายค่ะให้นักเรียนระบายสีเฉพาะภาพที่มีจำนวนเท่ากับ1และเขียนเลข1ตามแบบอันไหนในภาพไหนที่มันมีจำนวน1นะคะก็ให้ระบายอย่างเช่นอันนี้เรือ1ลำก็ระบายนะคะดอกไม้เนี่ยก็1ก็ระบายนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้เอาดินสอเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ให้เด็กเขียนเองนะคะเลข1ค่ะอันนี้ก็เป็นใบงานของอนุบาล2ค่ะ